สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้การงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างราบรื่นดีไหมมีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือดีหรือเปล่าเงินติดขัดไหมนั่นเองนะคะถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวใดอยู่จะสำเร็จสมหวังได้รับข่าวนั้นๆในรอบสัปดาห์นี้หรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวลัคนาและชาวราศีธนูในรอบสัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะนั่นก็คือว่าถ้าสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านได้พูดคุยเรื่องอะไรเอาไว้หรืออาจจะเป็นการยื่นเอกสารบางอย่างและกำลังรอคอยคำตอบในรอบสัปดาห์นี้ท่านมีดวงจะได้รับคำตอบมีดวงจะได้รับข่าวที่รอคอยนะคะเป็นสัปดาห์ที่คนรักและเมตตาถ้ามีการพูดคุยผลประโยชน์หรือว่าปรึกษาหารือกับใครก็ตามก็จะประสบความสำเร็จท่านวาจาโดดเด่นมีข่าวดีเกิดขึ้นมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามามีคนนำงานมามอบให้หรือท่านจะได้รับโอกาสดีๆเรื่องงานค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้ท่านได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญในรอบสัปดาห์นี้เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญคือพูดได้ง่ายคนอื่นอยากทำไม่ได้ทำแต่ท่านจะได้ทำเป็นงานที่ท่านคาดไม่ถึงอะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้และจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับท่านท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะเป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะขายของเก่งเรียนรู้อะไรได้ไวอ่าเป็นคนที่เฉลียวฉลาดชาวลัคนาและชาวราศีธนูท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดรู้เท่าทันความคิดของคนอื่นนะคะไม่มีใครทำอะไรท่านได้ต่อมาคิดเรื่องอะไรก็ตามมักจะเป็นผลประโยชน์กับตัวท่านบางท่านนี่ถ้าคิดคือพูดง่ายๆสัปดาห์นี้นะถ้าใครที่เป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นนะค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเลยล่ะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเป็นสัปดาห์ที่มีเสน่ห์หน้าตาหน้ามองหน้าเข้าใกล้หน้าค้นหาแม้แต่คำพูดคำจาขอเพียงท่านได้พูดออกไปเถอะคนรักและเมตตาคนนิยมยินดียินดีนะคะการทำงานไม่มีปัญหานะในรอบสัปดาห์นี้ มีปัญหาแต่จะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะราบรื่น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าท่านเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่อยากจะทำงานเบื่อเซ็งคนรอบข้าง สัปดาห์นี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าอืมการทำงานลื่นไหลมากขึ้น อยากทำงานมากขึ้นไม่ค่อยจะเบื่อเซ็งงานนะคะ หันหน้าเข้าที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะคะศัตรูก็ห่างหายเขาไม่มายุ่งกับท่านหรอกอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งงานยุ่ง หรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวของเขามีปัญหา มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขา ส่งผลให้เขาไม่มีเวลาที่จะมาสูงสิงท่าน ในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ปลอดโปร่งนะคะ ท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรก็ตามสามารถทำได้ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าตั้งใจที่จะพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆ หรือว่ายื่นเอกสาร ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นด้วยอ่ะเป็นอันว่าการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีคำว่าโชคลาภเรื่องของการงานด้วยนะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน การงานจะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นถ้าท่านกำลังทำอะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้และ คาดหวังกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ จะสำเร็จทำให้เต็มที่นะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบงงๆ มีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน อาจจะมีคนให้เงินใช้ด้วยเสน่หา หรือเขาเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินด้วยการเสนอเงินให้กับท่าน แต่ท่านจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อตอบแทนการที่ท่านรับเงินจากเขามา ฉะนั้นถ้าท่านจะรับเงินจากใครก็ตามนะคะ ท่านจะต้องพิจารณาดูให้ดีๆ ถ้ารับมาแล้วไม่มีข้อแม้นะคะ ก็ถือว่ารับได้ แต่ถ้ารับมาแล้วเขาให้ท่านทำอะไรที่เสี่ยงๆ และสิ่งนั้นจะต้องผลเสียกับตัวท่านนะคะ เสียชื่อเสียง เสียงานดีๆ แนะนำว่าอย่าทำ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจกล้านะคะ กล้าได้กล้าเสียใจใหญ่ กล้าลงมือทำด้วย กล้าตัดสินใจ อย่าให้ความกล้า อย่าใช้ความกล้าของท่านทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จงใช้ความกล้าที่มีทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น ฉะนั้นสรุปให้ท่านระมัดระวังการรับเงินจากผู้อื่น เพราะว่าท่านมีดวงได้เงินแบบลับๆ และเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้นั่นเองนะคะ ท่านใดที่กำลังเครียดเรื่องเงินอ่ะก็ถือว่า มีเงินให้ใช้จ่าย ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ท่านจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ วาจาโดดเด่นได้เงินจากการพูดคุย พ่อค้าแม่ขายผลกำไรดีท่านใดที่เป็นสายดาร์กสายเทาทำงานกลางคืนโดดเด่นมากๆในรอบสัปดาห์นี้ ต่อให้ฝนตกยังไงท่านก็ยังโดดเด่นอยู่ดีนะคะ เพราะท่านมักจะมีไอเดียใหม่ๆมาช่วยส่งเสริมการทำงาน นะ พลิกแพลงคือพูดได้ง่าย โปรโมทเก่ง โปรเจ และที่สำคัญโปรโมชั่นที่ท่านคิดมาแต่ละโปรโมชั่นนี่ คู่แข่งตามไม่ทันส่งผลให้ท่านขายดีกว่าคู่แข่งนะคะท่านอาจจะต้องปิดหูปิดตานิดนึงนะไม่ไม่เพราะว่ามันจะมี อาจจะเป็นใครบางคนภายในครอบครัวนะคะทำให้ท่านอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นท่านก็ ไม่ต้องมองไม่ต้องฟังนะคะอะไรที่ท่านฟังแล้วมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ หรือมองแล้วไม่ไม่รื่นไม่สบายตาก็ไม่ต้องมองนะคะเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ อาจจะเป็นเพราะว่ามีใครบางคนซื้อนั่นซื้อนี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่อยากให้เขาซื้อก็เป็นไปได้หรือเขาเดินทางไปนั่นมานี่ท่านก็ไม่อยากให้เขาไปอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมการเงินหมุนเงินได้นะคะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศทำงานประจำเพียงอย่างเดียวการเงินยังไงก็ถือว่าหมุนเงินได้มีดวงได้เงินพิเศษมีคนช่วยเหลือ support เรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ ความรักในคนโสดมีเสน่ห์และเนื้อหอม เป็นคนที่ล้านลามากคุยกับคนได้หมดนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะคิดเยอะใครมาดีก็ดีไปนะคะใครพูดด้วยก็พูดแต่ไม่ค่อยจะจริงใจนะถึงอ่าไม่ไม่ค่อยจะจริงจังขออภัยนะคะโดยเฉพาะคนโสดถ้าท่านปิดสนิทด้านหัวใจท่านคุยได้แต่ไม่เปิดใจแต่มีคนพยายามที่จะเข้ามาแบบ ที่จะมาเปิดโอกาสให้ท่านได้พูดคุยอะแต่ท่านไม่สนคือเขาถามมาท่านก็ตอบไปอะไรประมาณนั้นนะคะคือเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะสำหรับคนโสดในรอบสัปดาห์นี้ ถ้ามีคนคุยก็โอ้โห รักและหลงกันมากๆนะคะเป็นสัปดาห์ที่คนที่ท่านคุยด้วยนี่เปย์แบบไม่ยั้งนะคะอยากให้เขาช่วยเหลือเรื่องอะไรบอกเข้าไปได้เลยนะคนโสดถ้ามีคนคุยด้านท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านสบายใจนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านไม่อยากเห็นไม่อยากมองอะเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรักฉะนั้นนะคะก็ปิดหูปิดตาไปซะลืมๆหรือไม่ก็ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขจะได้ไปนั่นมานี่ด้วยกันเนี่ยคู่ครองรักนะเนี่ยอยากให้เขาช่วยเหลือเรื่องอะไรซื้ออะไรให้ลองลอง ลองยับยับนะลองเอ่ยปากนิดๆแต่ต้องเป็นสิ่งที่อาจจะเป็น อาจจะจะต้องเป็นสิ่งที่เขาสามารถซื้อให้ท่านได้นะอาจจะเป็นกระเป๋าใบราคาที่ไม่แพงรองเท้าน่ารักน่ารักกำลังลดราคาอะไรประมาณนี้นะคะขออวยพรให้ชาว ลัคนาและชาว ราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะอ้อลืมบอกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะนักลงทุนก็ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะในรอบสัปดาห์นี้แต่ว่าอย่าประมาทก็พอค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ